นะครับ สวัสดีครับวันนี้ จะมาแนะนำการใช้งาน Flair 58 นะครับ จากคลิปที่แล้วเราได้แนะนำอุปกรณ์หลักๆ อุปกรณ์ที่สำคัญในการใช้งาน Flair สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่ม ที่จะซื้อ Flair 58 นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ นะครับการใช้งาน Flair 58 แนะนำเรื่องรสชาตินะครับ ที่ สำหรับใครที่ใช้งานแล้วมันรู้สึกว่ารสชาติยังไม่ได้ดั่งใจ รสชาติที่ใช้มันไม่ค่อยถูกใจมันว่ามันขมหรือว่ามันฝากอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำพื้นฐานนะครับ ผมย้ำว่าพื้นฐานนะครับ แล้วก็ วันนี้จะมาจากประสบการณ์ที่ได้ใช้งาน Flair แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยู่กับ Flair ประมาณ 2 ปีนะครับ ตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 แล้วก็มาตัวนี้ก็คือ Gen 4 นะครับ ปัจจุบันก็ออก Gen 5 แต่การใช้งานหลักคือไม่ได้ต่างกัน นอกจาก ตัว Gen 1 นะครับ ที่มันจะต่างกับเพื่อนๆ เพราะว่าตัว Gen 1 มันจะมี shower นะครับ ใต้เครื่องก็คือมันจะมี shower เหมือนพวกเครื่องชง Espresso Machine นะครับ Gen 1 นะครับแต่ว่า Gen 2 ถึง Gen 4 ก็คือมันจะเอาออกนะครับ เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับ การใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้ามี shower มันจะเหมือนเครื่องใหญ่ก็คือที่มัน ทำให้กาแฟมันอัดแน่นถ้าเราใช้บาสเกตนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ การใช้งาน Flair 58 ว่าได้รสชาติอะไรที่มันจุดสำคัญที่ทำให้รสชาติกาแฟที่เราได้ตามที่เราต้องการ จุดไหนที่ทำให้การใช้งานของเรามันไม่สมปรารถนาที่เราต้องการนะครับ ก็ จุดที่สำคัญที่สุดในการใช้งาน Flair 58 นะครับ ก็คือ ปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องเลือก มันจะมีอยู่2หลักๆก็คือมันจะมี2เมนูนะครับที่คนส่วนใหญ่เขากินกัน อย่างแรกก็คือเมนู กาแฟ ที่เป็นผสมนมคือลาเต้ไม่ว่าจะเป็นเอสเย็นอะไรต่างๆ คือเมนูผสมนมนะครับ ไอเมนูผสมนมเนี่ยมันจะไม่ค่อย รสชาติมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ นอกจาก คนที่กินแบบเอสเปรสโซ่ pure ๆหรือว่าเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ ก็คือกดจาก Flair แล้วก็กิน pure ๆไปเลย แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ คนที่กินเอสเปรสโซ่ผสมน้ำก็คืออเมริกาโน่นะครับ ว่าไอ้สองประเภทนี้ก็คือมันจะ รสชาติมันจะเน้นรสชาติมากกว่า เพราะว่า มันต้องแลกด้วยความที่มันความขมแล้วก็ความฝากว่ามันจะทำให้กาแฟ pure ๆเนี่ยมันกินยากกว่ากาแฟที่มันผสมนมนะครับ เพราะว่านมมันช่วยให้กาแฟมันกลบกาแฟได้นะครับ คือมันทำให้กาแฟ balance แล้วก็มันในนมมันก็จะมีน้ำตาลมีไขมันมันทำให้กาแฟมีความมันมีความหวานในตัวอยู่แล้วครับ มันกินง่ายกว่านะครับ หลักๆเลยก็คืออันดับแรกก็คือ เราต้องเลือกเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ ที่ผมจะบอกว่าเมล็ดกาแฟก็คือเราต้องเลือกเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราใช้อุปกรณ์แพงขนาดไหนนะครับ เครื่องบดแพงขนาดไหน ถ้าเมล็ดกาแฟของเราเป็นเมล็ดกาแฟที่ ไม่มีมาตรฐานก็คือมีเมล็ดกาแฟ defect ต่างๆ เมล็ดกาแฟที่ ราคามันค่อนข้างถูกเกินไปที่มันไม่ได้คัดเมล็ดกาแฟ นะครับ แล้วก็คือง่ายๆพื้นฐานก็คือเพื่อนๆต้อง ลองชิม ผมแนะนำให้สำหรับตัวผมนะ ผมใช้วิธีการไปนั่งชิมที่ร้านก่อนนะครับ ร้านไหนก็ได้ครับที่มันทำรู้สึกว่ากาแฟตัวนี้มันใช่ ผมขอซื้อเลย ก็คือขอซื้อเมล็ดกาแฟไว้ไปลองที่บ้าน ก็คือลองกับตัว Flair ว่า ทำยังไงให้รสชาติที่ได้ จากที่เราไปกินที่ร้านเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นมันทำให้เหมือนเป๊ะๆมันไม่ได้ว่าที่ร้านส่วนมากเขาใช้ เครื่อง machine นะครับแล้วก็เครื่องบดที่มันแตกต่าง แต่ตัวที่มันทำให้เรา ทำได้ก็คือตัวนี้ก็คือมันเป็นเครื่อง manual ครับ เราสามารถที่จะทำให้กาแฟ ทำให้โปรไฟล์ของกาแฟหลากหลายได้ครับ ถ้าเรามีความรู้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำพื้นฐานนะครับ ก็คือเราต้อง ทริปของผมก็คือไป กินที่ร้านแล้วเราชอบตัวไหนคือขอซื้อนะครับ แล้วก็ถามว่าใช้เมล็ดกาแฟคั่วของเจ้าไหนอะไร เพราะว่าที่สำคัญก็คือการคั่ว บางร้านก็คือมันคั่ว ถ้าใช้เครื่องคั่วที่มันไม่มีมาตรฐานก็คือมันจะทำให้กาแฟ การสุกไม่เท่ากันนะครับ มันทำให้กาแฟ เนี่ยเมล็ดกาแฟมัน มีความขม มีความรสชาติเพี้ยนได้นะครับ ถ้าการคั่วที่มัน สมมติว่าเราใช้คั่วกลางใช่ไหมครับ เราก็ต้องแกะดูว่าเมล็ดกาแฟคั่วกลางเนี่ย การคั่ว มันจะสีมันจะเหมือนกันขนาดไหน หรือว่ามันจะปนกันสีจางสีเข้มอันนั้นคือ สังเกตเลยว่าเมล็ดกาแฟมันไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ นอกจากพวกที่เป็น defect เช่นเมล็ดกาแฟที่มันแตก เมล็ดกาแฟที่มันมีรูเหมือนไอแมลงเข้าอะไรนั่นเนี่ยคือมันทำให้กาแฟเราเพี้ยนได้ไม่ว่าเราจะทำให้ ซื้ออุปกรณ์แพงแค่ไหนถ้าเราใช้เมล็ดกาแฟที่มันไม่มีมาตรฐานที่ผมบอกข้างต้นก็คือ มันต้องแก้ด้วยจุดแรกก็คือเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ แนะนำก่อนนะครับ แล้วก็อันดับ2ก็คือที่ตามมาที่สำคัญที่สุด อันดับ2ก็คือ เครื่องบดกาแฟนะครับ เครื่องบดกาแฟมันสำคัญที่ตรงไหนสำคัญที่ ตัวเฟืองนะครับ ถ้าเราอยากได้เมล็ดกาแฟที่มัน ทำให้เมล็ดกาแฟของเรา มันจะรีดเมล็ดกาแฟ ตาม taste note ที่ระบุให้มันตาม taste note จริงๆอ่ะเราต้องใช้เฟืองที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพนิดหนึ่งนะครับ เพราะจะทำให้ อันดับแรกก็คือ มันเป็นเฟืองในที่บดกาแฟก่อนครับที่จะทำให้เมล็ดกาแฟของเราได้มีคุณภาพครับถ้าเราใช้ เครื่องบดที่มันไม่ค่อยมีมาตรฐานสักเท่าไหร่นะครับมันจะทำให้กาแฟของเรา มันทำยังไงมันก็ไม่อร่อยนะครับเพราะว่าอย่างแรก ที่จะผ่านการสกัดก็คือ การบดกาแฟก่อนนะครับ เครื่องพวกนี้มันทำให้กาแฟของเราได้ มันทำให้อร่อย 20% 30% แต่ อันดับแรกก็คือการบดกาแฟมันมีความสำคัญถึงขนาด 50-60% เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราบดมาแล้วอะ ตาม taste note ก็คือบดมาแล้วเราดมอะมันจะมีกลิ่นหอม คือมันเหมือนเราสกัดเลยมันเหมือน taste note เลยถ้าเป็นเฟืองหรือว่าเครื่องบดกาแฟที่มันมีคุณภาพเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเครื่องบด และก็เฟืองของแต่ละเฟืองว่า มันจะทำให้รสชาติกาแฟได้ ออกแบบมาได้ กาแฟได้ประมาณไหนนะครับเพราะว่าในแต่ละเครื่องบดกาแฟแต่ละเฟืองมันจะทำให้รสชาติของกาแฟแตกต่างกันเนี่ย สาย body ก็คือสายที่มันกาแฟนมมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งสายที่มันเน้น กลิ่นมันก็อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเจาะลึก เรื่อง ฟันบด เครื่องบดกาแฟนั่นเองนะครับก็สำคัญนะครับ เราใช้เครื่องบดกาแฟที่มัน มีคุณภาพที่สามารถที่จะ บดกาแฟที่มันมีความละเอียดสม่ำเสมอมีกลิ่นที่มันชัดนะครับ กาแฟที่มันฟุ้งแล้วก็สามารถที่จะบดละเอียด ระดับเอสเปรสโซ่ได้นะครับนี่คือสำคัญอันดับ2เลยนะครับ อันดับ3ที่สำคัญที่สุดนะครับสำคัญอันดับ3ก็คือ กาน้ำร้อนนะครับ ที่ผมบอกว่าสำคัญเพราะว่า อุณหภูมินะครับสำคัญมากยิ่งเรา คือสังเกตได้ง่ายครับ มัน Flair ที่มันใส่ใจเครื่องนะครับเพราะว่ามันมี preheat นั่นเองนะครับมันทำให้อุณหภูมิจากการน้ำร้อนนะที่เราลงไปมันจะทำให้อุณหภูมิไม่ drop นะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับสำคัญอันดับต้นๆเลยครับเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆลองไปสังเกตว่าเครื่อง Espresso Machine เนี่ย ที่มันแพงอ่ะ ส่วนหนึ่งนะครับมันต้อง ทำให้ ที่เครื่องแพงๆมันต้องมีนะครับ ถ้าเป็น Espresso Machine ก็คือทำยังไงก็ได้ให้อุณหภูมิในเครื่องมันนิ่งที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมด้วยระบบ PID Heat Exchange อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีผลต่อกาแฟนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ flare คือมันทำให้ในตัวของมันเนี่ยมันมีอุณหภูมิ อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น preheat ก็คือการ warm กระบอกมันทำให้กระบอกเรามัน drop ลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ preheat 3 ตัวก็คือตัวหนึ่ง ไฟดวงแรก อุณหภูมิประมาณ 85 องศา ดวงที่ 2 ประมาณ 90 แล้วก็ดวงที่5ไอ้ดวงที่ 3 ประมาณ 95 ทางนี้นั้นก็แล้วแต่ว่าความชอบของเราว่าชอบอุณหภูมิขนาดไหนนะครับ ที่สำคัญก็คือการน้ำร้อนต้องมีการน้ำร้อนที่ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ คือเราจะ สามารถที่จะ control ได้ว่า ช็อตกาแฟช็อตนี้ทำให้กาแฟออกมาในรูปแบบไหน สมมุติว่า พื้นฐานเลยก็คือยิ่ง สมมติว่าเราใช้ ไฟดวงที่ 2 ที่ flare ก็คืออุณหภูมิ 90 องศาใช่ไหมครับ แล้วก็เราใช้อุณหภูมิที่ การน้ำร้อน 90 องศา เราใช้กาแฟประมาณกาแฟคั่วกลางนะครับ เราสกัดแล้วมันรู้สึกทำให้รสชาติที่ได้มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวเกินนะครับ มันไม่มีความหวานเลย เราก็สามารถที่จะเพิ่มอุณหภูมิจากกาน้ำร้อนได้นะครับ ก็เพิ่มประมาณอีก 2-3 อุณหภูมิแล้วแต่นะครับ เราชิมก่อนนะว่า เราชิมไปแล้วมันทำให้กาแฟมันหนักเกินแล้วก็ขมเกิน เราก็ลดอุณหภูมิลงนะครับ เพราะว่ายิ่งอุณหภูมิยิ่งสูง กาแฟมันก็จะยิ่งขมยิ่งไหม้นะครับ เพราะว่า กาแฟอย่างเช่นคั่วกลางอ่ะมันกาแฟมันสุกปานกลางใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้อุณหภูมิที่มันสูงเกินไป มันทำให้กาแฟเราไหม้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคั่วอ่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะว่ากาแฟมันยังไม่สุกนะครับคือหลักๆมันเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่เราใช้อุณหภูมิที่มันสูง มันก็ทำให้กาแฟมันได้รสชาติที่มันหวานที่มัน soft มันไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ ก็ ยิ่งคั่วเข้มอ่ะเราต้องใช้อุณหภูมิที่มันต่ำนะครับ แต่ถ้าใช้คั่วเข้มแล้วก็ใช้กาแฟนมอ่ะไม่มีปัญหาครับ แบบ ใช้อุณหภูมิสูงมันไม่ค่อย defect เท่าไหร่ก็ว่ามันจะสู้นมได้นะครับ ยิ่งกาแฟขมเข้มข้น มันก็ทำให้ถ้าเราใช้เมนูนมอ่ะมันก็จะเหมาะนะครับ นี่คือหลักๆนะครับ ยิ่งอุณหภูมิสูงกาแฟยิ่งขมนะครับ ยิ่งอุณหภูมิต่ำกาแฟมันจะไม่ขม เพราะว่า อุณหภูมิมันก็จะไป สมดุลกับตัวขนาดของการคั่วนะครับ เพราะว่า บางร้านเนี่ยการคั่วถึงมันไม่เหมือนกันนะครับ ระดับการคั่วบางทีคั่วกลาง ร้านนี้ สีมันได้มันค่อนข้างที่จะเป็นไปทางเข้มร้านนี้คั่วกลางค่อนข้างที่จะไปทางอ่อนมันไม่เหมือนกัน เราต้องชิมนะครับ แล้วถ้ามันขม เราก็ปรับอุณหภูมิลงนะครับ ก็ปกติถ้าเป็นคั่วกลางผมใช้ประมาณ 90 ถึง 91 นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกินแล้วมันจะทำให้กาแฟมันติดขมนะครับ แล้วก็ถ้าเรา ปรับอุณหภูมิแล้วมันยังติดขมเราก็ต้องไป ใช้ปัจจัยอย่างอื่นนะครับเช่นเราไปปรับ เบอร์บดให้มัน หยาบนิดนึงนะครับถ้าเราใช้งานแล้วมัน ก็คือหลักๆมันต้องดูที่ การใช้งานของเราด้วยนะครับว่า ในการสกัดแต่ละครั้งเนี่ยเราใช้ ปริมาณกี่กรัมถ้า20กรัมมาก ใช้การสกัด เกิน30ไม่เกิน35วิคือ40วิ50วิมันจะทำให้กาแฟก็ติดขมได้ว่ามันกาแฟมันโดนน้ำนานเกินไปนะครับแล้วก็ถ้ากาแฟมันสกัดเร็วเกินไปมันก็ทำให้กาแฟมันเปรี้ยวนะครับ นี่คือหลักๆนะครับเพราะว่า โดยหลักแล้วถ้าเป็นกาแฟที่มันสกัด เร็วเกินไปเนี่ย ส่วนมากกาแฟเราไม่ละเอียดพอนะครับ เราต้องบดให้ละเอียดระดับเอสเปรสโซ่นะครับถึงจะสกัดได้ประมาณ ได้สมดุลก็คือประมาณ 25-35 ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับลองไปสกัดดูนะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำให้กาแฟเรา ปรับรสชาตินะครับแล้วก็มันจะมีส่วนสำคัญก็คือ อันดับ4ก็คือตัว บาสเกตนะครับ บาสเกตที่ได้นะครับ อันนี้คือปัจจัยอย่างอื่นนะครับที่สำคัญก็คือเครื่องบดเมล็ดกาแฟและก็อุณหภูมิอันนี้คือสำคัญนะครับแล้วก็การสกัดก็อยู่ที่ประมาณ25วิถึง35วิแล้วแต่ครับถ้าสกัดแล้วมันกาแฟมันหนักเกินก็ลงเบอร์บดนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับ แล้วก็ปัจจัยอย่างอื่นเช่นพวกบาสเกตก็มีผลแต่ก็ไม่ได้มากเท่ากับ อุณหภูมิที่เราต้องแก้เบื้องต้นก่อนที่เรา บอกนะครับก็คืออุณหภูมิเมล็ดกาแฟ นะครับแล้วก็เครื่องบดอันนี้คืออุณหภูมิอันนี้คือปัจจัยหลักเบื้องต้นในการสกัดทำให้กาแฟเราได้รสชาติที่เราต้องการนะครับพวกบาสเกตบาสกรีนทุกพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่มัน ควบคุมยากนะครับ คือมันต้องควบคุมจากปัจจัย3ปัจจัยนี้ก่อนนะครับถึงจะทำให้รสชาติกาแฟ ดีนะครับแต่ที่ผมบอกคือการน้ำร้อนเนี่ยสำคัญนะครับต้องใช้การน้ำร้อนที่มี ประสิทธิภาพนิดนึงครับก็คือมันทำให้อุณหภูมินิ่งบางยี่ห้อก็คือ ถึงมันจะเขียนว่า90แต่ที่จริงมันไม่ถึงว่ามันเพี้ยนเนี่ยก็ต้องดูบางที่เราที่มี รีวิวที่ดีระดับหนึ่งนะครับต้องซื้อนะครับผมเป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือการน้ำร้อนที่ปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือตาชั่งนั่นเองนะครับตาชั่งเป็นส่วนสำคัญในการ ใช้นะครับก็คือมันจะทำให้เราใช้งาน ทำช็อตกาแฟ ซ้ำได้นะครับว่ารอบนี้เราใช้กี่กรัมน้ำกาแฟออกกี่กรัมใช้ เวลาในการสกัดนานเท่าไหร่ครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับสำคัญเช่นกันนะครับนั่นคือตาชั่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งาน Flair เบื้องต้นนะครับว่า รสชาติที่ได้นะครับ ถ้ามันไม่ถูกใจก็ลองไปปรับตามที่ผมบอกได้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ บางอย่างผมก็นึกไม่ออกก็นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าจะให้ผมบอกส่วนไหนรสชาติกาแฟได้ประมาณไหนนะครับ ใช้เมล็ดกาแฟแบบไหนนะครับ ก็มันมีความละเอียดเยอะมากนะครับ แต่ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ใช้งานกับ Flair 58 นะครับ ว่าส่วนสำคัญมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ